สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้แกงหน่อไม้นะครับ ก็มีนะครับเนาะมีวัตถุดิบนะครับ มีเห็ดนะครับเนาะแล้วก็มีพริกนะครับ แล้วก็มีชะอมนะครับเนาะแล้วก็มี ต้นหอมนะครับ ผักนางรักนะครับ แล้วก็มีน้ำยะนางนะครับ นี่ก็หน่อไม้นะครับ วันนี้นะครับเนาะก็แม่บ้านของผมนะครับ ก็จะได้ แกงหน่อไม้นะครับ ก็มาเริ่มขั้นตอนการแกงหน่อไม้ได้เลยนะครับ เทน้ำยะนางนะครับ ลงหม้อนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกนะครับ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะครับ
ใส่
นะครับ
ใส่เพิ่มอีกสักหน่อย
ก็เติมน้ำยานางนะครับ น้ำยานางน้อยนะครับ ก็รอนะครับ รอให้ น้ำเดือดนะครับ ก็น่าจะใช้เวลานานอยู่นะครับ กว่าน้ำจะเดือดนะครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับของ แกงหน่อไม้นะครับ ก็มีไม่กี่อย่างนะครับ ก็มีเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่เท่านั้นนะครับ ก็ไม่ต้อง จำเป็นเนาะต้องใส่ตามสูตรเต็มเป๊ะๆนะครับ ก็คือแกงแบบบ้านๆนะครับ มีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะครับ หน่อไม้นี่นะครับเป็นหน่อไม้ต้มมาแล้วนะครับ ก็ ใส่ น้ำยะนางลงไปเนาะน้ำยะนางเดือดก็ สามารถเนาะปรุงได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ
ให้มันเดือดกว่านี้
ก็คนนะครับเนาะคนให้หน่อไม้จมนะครับ เข้ากันกับย่านางนะครับ หน่อไม้นะครับก็ได้มาจากบ้านนะครับเนาะจากโคราชนะครับพี่ไม้นะครับเนาะ พอดีเนาะหลานๆนะครับกลับบ้านเนาะก็ ญาติก็เลยฝากลงมาให้นะครับ ก็เป็นหน่อไม้โจดนะครับ อร่อยนะครับเนาะหน่อไม้โจดนะครับเนาะเป็นหน่อเล็กๆไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
ไม่ขม
แต่ก็หวานนะครับหน่อเพกนะครับหน่อโจดหน่อเพกนะครับเนาะบ้านผมเรียกนะครับ เป็นกอเล็กๆไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเนาะ เขาเรียกอะไรนะ ไผ่โจดใช่ไหมนะครับ หน่อเล็กๆนะครับ หน้าตาน่ากินมากนะครับเนาะ ไม่ต้องทุบนะครับ เป็นคำเป็นคำเลยนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ ก็ใส่ตะไคร้นะครับ แล้วก็พริกนะครับ ลูกโดดนะครับ ลงไปนะครับ สีสันน่ากินมากนะครับ น่าทานนะครับ แกงหน่อไม้นะครับเนาะ หม้อใหญ่มากนะครับ ก็กินได้ครอบครัวใหญ่ๆเลยนะครับ
โอเค ต่อไป ใส่น้ำปลาก่อน
ใส่น้ำปลานะครับ
นิดหน่อยพอ
แล้วก็
ผง
ใส่ผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าใส่จักช้อนนะครับ น้ำปลาร้า 3 ช้อนนะครับ 3 ทัพพีใหญ่ๆนะครับ พอใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับเนาะ หอมขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ก็มากินแกงหน่อไม้นะครับเนาะ ซิมแกงหน่อไม้ฝีมือแม่บ้านนะครับ มื้อนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ หม้อก็เริ่มเดือดนะครับ แม่บ้านบอกว่าจางนะครับ เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เติมน้ำปลาร้านะครับ ลงไปอีกช้อนหนึ่งนะครับเนาะ
หน่อไม้หวาน โอเคยัง น่าจะโอเคแล้ว ใส่ชะอมก่อน
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ เริ่มใส่ผักนะครับ ใส่ชะอมนะครับ ก็ใส่ผักนางรักนะครับลงไปนะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายใส่เห็ดนะทีนี้ โอ้ยหอมมาก
หน้าตาน่าทานนะครับทุกท่านนะครับ ใส่เห็ดนะครับ เห็ดเข็มนะครับ แล้วก็คนนะครับคนให้เห็ดลงอยู่
คนหมอ
ข้างใต้นะครับ
เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้า
ก็เป็นอันว่านะครับ
เสร็จพิธี
สุกเรียบร้อยนะครับสำหรับแกงหน่อไม้นะครับ หน้าตาน่าทานนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับเป็นฝีมือนะครับ แม่บ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ สวัสดีนะครับเนาะ